รู้หรือยังว่า อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ มีรถ luxury ขายแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเบนซ์หรือ BMW เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกัน ช่วยวันนี้เรามาอยู่กับเจ้า C200 Mercedes-Benz 1.8 CGI Compressor คันนี้เลย Avantgarde นะครับผม คันนี้เป็นรถปี 2012 คันนี้มาพร้อมกับดาวดวงใหญ่ดาวจมนะครับผม ดวงไฟนะครับเป็นโคมไฟแบบโปรเจคเตอร์ และก็มีไฟตัดหมอกแบบ LED มาเรียบร้อยแล้ว คันนี้ที่ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ ขายอยู่ที่ 669,000 บาท เดี๋ยวเราไปดูอีกคันหนึงนะครับชวบและอีกคันหนึ่งที่เรามีก็คือ Mercedes-Benz C300 คันนี้เป็น BlueTEC Hybrid เป็นเครื่องยนต์ดีเซลบวกกับไฟฟ้านั่นเอง ซึ่งประหยัดมากและก็หล่อๆ และภูมิฐานแบบนี้เป็นปี 2015 คันนี้เสนอราคาขายอยู่ที่ 1,089,000 บาท ชวบและก็นี่อีกคันหนึ่งครับผม เจ้า Mercedes-Benz C200 Avantgarde คันนี้เลยสีดำหล่อๆดุๆแบบนี้ คันนี้ปี 2010 นะครับผม คันนี้ราคาอยู่ที่ 559,000 บาท ชวบและก็นี่คือ BMW 520d ปี 2017 คันนี้เลยนะผม คันนี้หล่อๆ มาดเข้มดุๆ สไตล์ BMW คันนี้เสนอราคาขายอยู่ที่ 1,719,000 บาทสำหรับที่ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ ไม่ว่าจะเป็นรถเบนซ์ BMW ของเรามีวารันตีเครื่องเกียร์ศูนย์นานถึง 1 ปีเต็ม หากใครสนใจติดต่อเราได้ที่ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้